สวัสดีครับมื้อนี้อยู่กับผมช่องนุ๊กดั้มซิ่งครับ มื้อนี้ก็มาเอาหินสามแปดครับ มาเอาเนี่ยครับอาณาจักรครับผมอาณาจักรรัฐภูมิก่อสร้างครับอ้ายไส้ครับ ตัวแก้ครับเองครับ เนาะ มาเอาดูเอ่อมาเอาอยู่อาณาจักรเลยครับ โอ้เพิ่นก็สต็อกไว้ครับเนาะสต็อกไว้ว่านปานลงโม่ครับ เพิ่นสต็อกไว้ หน้างานเพิ่นครับ มื้อนี้ก็งานก็แล่นบ่ทันเราก็ได้แล่นมา ขอนำอ้ายเพิ่นเนาะครับเนาะเพิ่นก็ เพิ่นก็ ตักให้ครับบ่มีคนตักให้เพิ่นก็ บ่มีลูกน้องเนาะเพิ่นก็เอ่อตักเอง หินสามแปดครับ โกเบสองร้อยครับ อันนี้ตัวใดผมก็บ่ค่อยรู้จักปานใดเนาะ แต่ก็รู้จักแต่ว่าเป็นตัวใหม่ครับ ตัวใหม่ล่าสุดละมั้งนี่ผมว่านี่ ครับนี่สามแปดครับ แล่นลงโมบ่ทันเราก็ต้องมา ขออาศัยหยิบยืมจากเพิ่นไปก่อนนะครับเนาะ ใส่อ้ายเพิ่นเนาะ นี่สามแปดสวยๆครับ โอ้ สวยครับ อันนี้ก็พอแล้วครับเนาะ วันที่นี้เพิ่นก็จะได้อวยแมคโครกลับตัว ผมก็จะไปสร้างเมืองเนาะว่ามันสิจักตันครับ เนาะโอ้ครับของแน่นอนอ้ายเพิ่นเนาะ ไปแล้วครับ ไปย่างไปไสเนาะเนาะ ช่วงนี้ฝนตกดูครับแล่นดินบ่ได้ครับช่วงนี้ครับ ต้องจอดครับ จั่งใดก็ ภารกิจเรียบร้อยแล้วผมก็สิ ขอจบคลิปเป็นเพียงเท่านี้นะครับเนาะขอบคุณที่รับชมครับ